ก็สวัสดีนิสิตทุกคนนะวันนี้อาจารย์ก็จะมาบรรยายวิชานิติกรรมและสัญญานะโดยเนะื้อหาที่อาจารย์จะบรรยายในวันนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของความสมบูรณ์แห่งนิติกรรมนี่อาจารย์เคยอธิบายไว้แล้วว่านะนิติกรรมที่ทําขึ้นเนี่ยนะมันอาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้ใช่ไหมถ้าหากฝ่าฝืนในข้อใดข้อหนึ่งสีข้อดังต่อไปนี้นะหนึ่งก็คือเรื่องวัตถุประสงค์ตามตามตาตราหนึ่ง้าศูนย์ใช่ไหมอันนี้อาจารย์อธิบายไปแล้วนะข้อที่2ก็คือแบบนะ แบบตามมาตรา152างถ้านิติกรรมใดก็ตามที่กฎหมายบังคับว่าจะต้องทําตามแบบแล้วไม่ได้ทําตามแบบที่กฎหมายกําหนดนิติกรรมนั้นก็ตกเป็นโมฆะเหมือนกันนะข้อที่3ก็คือในเรื่องความสามารถของผู้ทํานิติกรรมนะแล้วก็ข้อที่4ก็คือเรื่องเจตนาเนี่ยซึ่งในวันนี้นะอาจารย์ก็จะมาอธิบายในเรื่องแบบของนิติกรรมนะเอ่อ ถ้าเราดูตัวบทในมาตรา152เนี่ยนะ152เนี่ยบัญญัติว่าการใดไม่ได้ทําให้ถูกต้องตามแบบที่กฎหมายบังคับไว้การนั้นเป็นโมฆะ นี่เราต้องมาดูความหมายของแบบของนิติกรรมซะก่อนนะคว่าคืออะไรนะแบบแห่งนิติกรรมก็คือวิธีการแสดงเจตนาในการทํานิติกรรมนั่นเองนะอย่างที่อาจารย์เคยอธิบายไว้แล้วว่านะฮะนิติกรรมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการแสดงเจตนาออกมาใช่ไหมคะซึ่งการแสดงเจตนาออกมานั้นเนี่ยนะฮะอาจจะแสดงด้วยวิธีการใดก็ได้เป็นลายลักษณ์อักษรหรือด้วยวาจาหรือด้วยอากับกกริยาต่างๆก็ได้แต่อย่างไรก็ดีนะฮะอย่างที่บอกถ้า นิติกรรมประเภทใดก็ตามที่กฎหมายบังคับนะฮะว่าต้องทําตามแบบกฎหมายบังคับแบบหรือวิธีการแสดงเจตนาไว้ว่าหากคุณจะทํานิติกรรมหรือสัญญาประเภทนี้คุณจะต้องแสดงเจรนาโดยวิธีการนี้หากคูก่กรณีไม่ได้แสดงเจรนาทํานิติกรรมนะ,ะด้วยวิธีการหรือแบบตามที่กฎหมายกําหนดปุ๊บเนี่ยผลก็จะตกเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งห้าสองเดี๋ยวอาจารย์จะ อธิบายนะหรือบอกว่านิติกรรมในบ้างที่กฎหมายบังคับว่าจะต้องทําตามแบบนะแต่ถ้านิติกรรมที่กฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องทําตามแบบนะโดยหลักนะเราสามารถที่จะแสดงเจรนาทานิติกรรมนั้นด้วยวิธีการใดก็ได้แล้วแต่เลยนะอาจจะทําด้วยวาจาลายลักษณ์อักษรหรือด้วยอากัรกริยาต่างๆก็ได้นะยกตัวอย่างเช่นสัญญาเช่าสังหาริมทรัพย์นะ อาจจะเป็นเช่ารถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ใช่ไหมที่เป็นสัญญาลิมิัพย์กฎหมายไม่ได้กําหนดแบบหรือวิธีการแสดงเจตนาทําสัญญาประเภทนี้เอาไว้ดังนั้นคู่สัญญาสามารถที่จะตกลงด้วยวิธีการใดก็ได้นะจะตกลงกันด้วยวาจาหรือทำบ็บลักศอกก็ได้หรือสัญญาจ้างแรงงานนะ จ้างให้มาเป็นคนทำงานในสวนที่บ้านหรือจ้างให้มาทำงานที่โรงงานนะแผนกตัดเย็บอะไรเงี้ยนะสัญญาจ้างงานกฎหมายก็ไม่ได้กำหนดแบบเอาไว้เหมือนกันนั้นวิธีการแสดงเจตนาทำสัญญาจ้างแรงงานจะทำด้วยวิธีการใดก็ได้จะทำเป็นร่างส่หรือแสดงเจตนานด้วยวาจาเพียงอย่างเดียวก็ได้นวนิติกรรมนี้ยังคงสมบูรณ์อยู่ไม่ตกเป็นโมฆะใช่ไหมฮะเพราะ กฎหมายไม่ได้กําหนดแบบนะหรือสัญญาจ้างทาของนะว่าจ้างให้สร้างบ้านหนึ่งหลังอย่างเงี้ยนะนี่จะเป็นสัญญาจ้างทาของมุ่งในผลสําเร็จของงานนะซึ่งสัญญาจ้างทาของเนะี่ยกฎหมายไม่ได้กําหนดแบบไว้เหมือนกันดังนั้นคู่สัญญาสามารถที่จะแสดงเจตนาตกลงเข้าทาสัญญาด,ด้วยวิธีการใดก็ได้นะจะเป็นลายลักษณ์อักษรหรือด้วยวาจาอะไรก็ได้นะนิติกรรมนั้นยังคงสมบูรณ์อยู่ และยังมีสัญญาณอื่นอีกเช่นสัญญารับผลของหรือสัญญารับผลคนในสารพวกนี้ก็ไม่มีแบบน,นั้นโดยหลักถ้ากฎหมายไม่ได้กําหนดว่านิติกรรมหรือสัญญาณนี้จะต้องทําตามแบบเราจะตกลงแสดงเจรณาทํานิติกรรมโดยวิธีการใดก็ได้แต่เมื่อใดก็ตามที่กฎหมายกําหนดว่านิติกรรมเนี่ยคุณจะต้องทําตามแบบ เราก็จะต้องทําตามแบบที่กฎหมายกําหนดถ้าไม่ทำตามแบบที่กฎหมายกําหนดปุ๊บผลก็จะตกเป็นโมฆะตามมาตรา152นี้เรามาดูก่อนว่านิติกรรมใดบ้างที่กฎหมายบังคับว่าจะต้องทําตามแบบนะซึ่งอาจารย์จะแยกตามชนิดของแบบนะคะเช่นนะกรณีที่กฎหมายกําหนดว่าจะต้องทําเป็นสื่อและจดทะเบียนต่อพนักง,งานเจ้าหน้าทีนะ่การทำเป็นสื่อตัวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายนะ โดยหลักหัวใจสําคัญก็คือว่าคุณจะเขียนเนื้อหาอย่างไรก็ได้แต่ผู้สัญญาทั้งสองฝ่ายจะต้อง,งลงลายมือชื่อนะจะต้อง,งลงลายมือชื่อของผู้สัญญาทั้งสองฝ่ายส่วนจดทะเบียนต่อพนักง,งานเจ้าหน้าที่ก็คือเอาไปจดแจ้งเปลี่ยนแปลงทงละทเบียนต่อพนักง,งานเจ้าหน้าที่นั่นเองถามว่านิติกรรมใดที่จะต้องทําไปสืะจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะสำคัญสำคัญเลยก็คือ1สัญญาซื้อขายอาสังหาริมทรัพย์ และสังหาริมทรัพย์โทีนะฮะและสังหาริมทรัพ์พิเศษนะอย่างเช่นสัญญาซื้อขายที่ดินนะฮะหรือบ้านนะซึ่งติดอยู่กับที่ดินเป็นการถาวรอ,อะไรก็ตามที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะหากจะทําการซื้อขายนะจะต้องทําเป็นสื่อนะก็คือทําเป็นสัญญาซื้อขายลงลายมือชื่อระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายและจะต้องเอาไปจดเปลี่ยนแปล,ง,ปลงทางทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยนะ หรือสังหาริมทรัพย์พิเศษนะก็มีแบบคือจะต้องทําเป็นสือและจดทะเบียนต่อพนักง,งานเจ้าหน้าที่ด้วยสังหาริมทรัพย์พิเศษมีอะไรบ้าง mm hmm. เช่นเ,เรือซึ่งมีระวางตั้งแต่5ตันขึ้นไปแพซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าสัตว์ผ่านะนะนะฮะอันเนี้ยเวลาจะซื้อขายก็จะต้องทําเป็นสือและจดทะเบียนเหมือนกัน mm hmm. หรือสัญญาขายฝากอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์พิเศษ มาตราเก้าสีหนึ่งให้เอาแบบในเรื่องสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์มาใช้กับการขายฝากอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์พยิเศษด้วยนั่นก็คือจะต้องทําตามแบบคือทาเป็นสุและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ใช่ไหมฮะถามว่าสัญญาขายฝากอาสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีลักษณะยังไงแตกต่างจากสัญญาซื้อขายยังไงนะแตกต่างกับตรงที่ว่ามันเป็นสัญญาซื้อขายที่มีข้อกําหนดว่าให้ผู้ขายฝากสามารถที่จะไถ่คืนได้ คล้ายๆกับสัญญาจำนองนะแต่ว่าถ้าเป็นสัญญาขายฝากเมื่อไหร่แล้วปุ๊บเนี่ยนะนับตั้งแต่ที่ทำสัญญาขายฝากนะกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินมันจะโอนไปยังผู้ซื้อฝากเลยเพียงแต่ให้ผู้ขายฝากสามารถไถ่คืนได้ภายในเวลาที่กดเออภายในเวลาที่ตกลงกันแค่นั้นเองนะหรือสัญญ,ญาให้อัดสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์พิเศษนะนะ,ะเจ้าของทรัพย์นะในกอไก่นะมีที่ดินนะ ต้องการที่จะยกให้หนขขายขอไข่การที่พูดด้วยวาจาว่าโอเคตกลงยกที่ดินตรงนี้ให้หนขขายขอไข่เนี่ยถามว่าสัญญายกให้ตรงเนี้สัญญายกให้โดยเสนหาตรงเนี้สมบูรณ์ไหมคะไม่สมบูรณ์นะ,ะตกเป็นโมฆะเนื่องจากว่าสัญญาให้อสังหาริมทรัพย์โดยเสนหาเนี่ยมีแบบคือต้องทําเป็นสืบจดทะเบียนเมื่อไม่ไทําตามแบบนะ คือไม่ได้ทำเป็นรักษาสอนนะทำเป็นสัญญายกให้แล้วก็ไปจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงต่อพนักง,งานเจ้าหน้าที่ปุ๊บสัญญาให้ที่ดินตรงนี้ก็จะตกเป็นโมคะนะถ้าหากว่าต่อมากอไก่เบี้ยวไม่ยอมที่จะให้ที่ดินขอข่ถามว่าขอข่จะไปฟ้องศาลได้ไหมศาลก็จะไม่บังคับให้นะศาลก็จะถือว่าสัญญานี้ตกเป็นโมคะไม่บังคับให้นะฮะ หรือสัญญาจำนองเหมือนกันมาตา 7- 1 4สก็กำหนดแบบไว้ว่าจะต้องทำบปสิทธ์และจดทะเบียนเหมือนกันนั้นถ้าสมมุติว่ากไก่นะผู้ยืมเงินขอไข่ผู้ยืมเงินขอไข่หนึ่งล้าน 1, 000, 000บาทนะและนะมอบโฉนดที่ดินให้ขอไข่ยึดถือไว้นะบอกว่าโอเคเอาที่ดินจำนององเงี้ยแต่ว่าการจำนองนะที่ดินกับขอไข่ตรงเนี้ย คือไม่ทำังสือและจดทะเบียนเพียงแค่มอบโฉนดให้ไว้อย่างเงี้ยถามว่าสัญญาจำนองตัวเนี้ยมันจะสมบูรณ์ไหมฮะมันก็ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะเพราะว่าสัญญาจำนองเนี่ยกฎหมายก็คือมาตรา174่งเกำหนดแบบเอาไว้ก็คือจะต้องทำใบสื่อและจดทะเบียนเมื่อผู้จำนองมอบแค่โฉนดที่ดินให้กับผู้รับจำนองโดยไม่มีการทำใบสื่อและจดทะเบียนต่อพนักง,งานเจ้าหน้าที่นะ สัญญาจำนองเนี่ยก็จะตกเป็นโมฆะบังคับไม่ได้เท่ากับว่าเป็นการกู้ยืมเงินโดยไม่มีการจำนองที่ดินเพื่อประกันนี้นั่นเองนะคะส่วนแบบกรณีที่2นะคะก็คือทําไป็สื้ออย่างเดียวไม่ต้องไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะทำไป็สือ้อเมื่อกี้อาจารย์เคยบอกไวแล้วนะะว่า,วาคือคุณจะเขียนข้อความยังไงก็ได้สาระสําคัญแค่ มีลายมือชื่อของผู้สัญญาเท่านั้นนะสาระสำคัญของมันก็คือว่าจะต้องมีลายมือชื่อของผู้สัญญาทั้งสองฝ่ายส่วนเนื้อหานั้นนะกฎหมายไม่ได้กําหนดเอาไว้นะว่าจะต้องเขียนอะไรไปบ้างเลยแต่โดยหลักก็คือ,อก็จะเขียนวันที่ทําสัญญาใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีผลในเรื่องอายุความเนาะหรือว่าเอ สถานที่ที่ทาสัญญาอันนี้ก็จะมีสมบุลในเรื่องเขตอานาจศาลนะแล้วก็ชื่อคู่สัญญาแล้วก็เนื้อหาอื่นๆนะกำหนดสิธทธิและหน้าที่ของคู่สัญญานะสัญญาอะไรบ้างที่ต้องทำอ่าที่มีแบบก็คือจะต้องทําไปสือก็จะมีสัญญาเช่าซื้อทั้งเช่าซื้ออสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ดังนั้นถ้าอ่อ่เราอาจจะไปเช่าซื้อนะคะรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์กับอ่ทางร้านใช่ไหมฮะซึ่งสัญญา เช่าซื้อเนี่ยต้องทําตามแบบคือต้องทําเป็นสือหากตกลงด้วยวาจาเพียงอย่างเดียวไม่ทำเป็นัสือนะะโดยลงรายมชื่อของผู้เช่าซื้อและผู้ให้เช่าซื้อสัญญาเช่าซื้อตัวเนี้ยก็จะตกเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่ง้นะคะหรืออ่อชนิดของแบบชนิดที่สามก็คือจดทะเบียนต่อพนักง,งานเจ้าหน้าที่นะก็คือว่า เราไม่ต้องทําเป็นหนังสือสัญญาอะไรนะ,ะก็คือไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เลยเนะี่ยเช่นการจัดตั้งห้างส่วนหรือบริษัทนะแต่อยู่ดีนะคะระเบียบในการจัดตั้งห้างส่วนและบริษัทเนาะบางทีเราก็จะต้องออกรอบข้อความนะตามแบบในการยื่นนะคำขอจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะแต่ว่าไอ้ตัวแบบฟอร์มตรงนี้นะคืออาจจะไม่มีก็ได้นะเพราะกฎหมาย ไม่ได้บังคับว่าการจัดตั้งห้างส่วนหรือบริษัทน่จะต้องทําเป็นหนังสือใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นเพียงแบบระเบียบของหน่วยงานที่จะไปยื่นขอจดทะเบียนตั้งห้างส่วนและบริษัทเท่านั้นเองนะซึ่งการตั้งห้างส่วนและบริษัทถามว่ามันจะเกิดขึ้นหรือมีผลสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อเจ้าพนักง,งานจดทะเบียนตั้งบริษัทหรือห้างส่วนให้นะ,ะหรือ แบบที่ต้องทาเป็นสือต่อพนักงานเจ้าหน้าที czyli, ่นะครับก็คือจะต้องไปทาเป็นสือต่อหน้าเจ้าพนนักงาหน้าที่นะโดยที่เจ้าพนักงานหน้าที่เนี่ยนะฮะอาจจะไม่ลงรายมือชื่ออะไรก็ได้นะก็คือต้องไปทําต่อเจ้าพนักงานหน้าที่เท่านั้นเองนะเช่นพิธีกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมืองนะหรือพิธีกรรมแบบเอกสารรับหรือพิธีกรรมที่ทำด้วยวาจาอย่างนี้เป็นต้นนะ หรือกรณีที่ห้าแบบในการแบบกรณีที่ห้าก็คือการส่งมอบหาว่าการส่งมอบเป็นแบบด้วยเหรอในะในนิติกรรมบางอย่างถือว่าเป็นแบบเช่นสัญญาให้สังหาริมทรัพย์การให้สังหาริมทรัพย์จะสมบูรณ์เมื่อมีการส่งมอบทรัพย์นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่ากอไก่บอกว่าจะยกลบจักรยานยนต์ให้ขอไขนะ่แค่พูดเดิจาจว่าจะยกแลเจอจักรยานยนต์ให้ขอไข่ โดยที่ไม่มีการส่งมอบรถจักรยานยนต์ให้ขอขายถามว่าสัญญายกให้สังหาริมทรัพย์ตรงนี้จะสมบูรณ์ไหมคะไม่สมบูรณ์ตกเป็นโมฆะนะเนื่องจากว่าไม่ได้มีการส่งมอบทรัพย์ใช่ไหมสัญญายกให้ตรงนี้ก็จะไม่สมบูรณ์นะตามมาตราหนึ่งสองนั่นเองนะนี่มันจะมีสัญญาบางประเภทนะที่กฎหมายบอกว่าหากไม่ได้ทําตามเนะี้ยที่กฎหมายกําหนดนะ นิตกรรมเนี่ยก็จะไม่บริบูรณ์เช่นสัญญา,ายืมใช้ของลูกหากไม่ได้มีการส่งมอบทรัพย์นะสัญญาเนี่ยจะไม่บริบูรณ์นเนี้ยคือถ้าเมื่อใดก็ตามที่กฎหมายใช้คําว่าหากไม่ได้มีการส่งมอบทรัพย์นะอย่างเช่นสัญญาให้สังหาล,ลิมรั์นะสัญญาเนี่ยก็จะไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์หรือ,อในเรื่องอของเช็คเหมือนกันนะ หากว่าขาดรายการใดรายการหนึ่งตามที่ <HHH> ทกฎหมายกําหนดก็จะไม่สมบูรณ์เป็นเช็คอย่างเนี้คําว่าไม่สมบูรณ์ตรงเนี้ยมันก็หมายถึงเรื่องตกเป็นโมฆะนั่นเองดังนั้นการยกให้ตรงเนี้จึงถือว่าเป็นแบบนะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่กฎหมายเขียนว่า e, ไม่บริบูรณ์เนี่ยคําว่าไม่บริบูรณ์เนี่ยไม่ได้หมายถึงตกเป็นโมฆะนะฮะไม่ได้หมายถึงว่าตกเป็นโมฆะดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแบบนะคำว่าไม่บริบูรณ์เนี่ยก็คือว่า รอให้ทำตามที่กฎหมายกำหนดสัญญาเนี่ยมันก็จะบริบูรณ์อย่างเช่นสัญญาย,ยืมใช้ของลูกนะขั้นตอนของการตกลงทำสัญญาเนาะมันอาจจะมีการพูดคุยนะตกลงกันด้วยวาจาเนาะซึ่งอาจจะมีการกำหนดในเรื่องต่างๆในเรื่องสิทธิหน้าที่ของผู้สัญญาไว้ใช่ไหมฮะว่ายืมไปแล้วคุณจะส่งคืนเมื่อไหร่หรือ จะมีการให้ดอกเบี้ยอะไรกันหรือเปล่าถ้าเป็นยืมใช้เส้นเปลืองเนาอย่างเช่นการยืมเงินพวกน้ไงนะแล้วก็อย่างที่บอกนะการยืมใช้โคงรูปเนี่ยมันจะต้องมีการส่งมอบทรัพย์ด้วยถ้ายังไม่มีการส่งมอบทรัพย์เนี่ยมันยังไม่บริบูรณ์ใช่ไหมคะถามว่าถ้าเราตกลงกันด้วยวาจาเท่านั้นยังไม่ได้มีการส่งมอบทรัพย์ตรงเนี้ยผลก็คือไม่บริบูรณ์แต่ถามว่า มันหมายความว่าไงก็คือว่ารอให้มีการส่งมอบทรัพย์เมื่อส่งมอบทรัพย์ปุ๊บสัญญาเยืมใช้คงรูปตรงนี้ก็จะบริบูรณ์นะฮะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องตกลงกันใหม่ในทุกเรื่องนะไอ้ที่ตกลงกันด้วยวาจาพวกนี้ก็ยังคงใช้บังคับได้แต่มันจะแตกต่างจากกรณีที่กฎหมายเขียนว่าเออไม่สมบูรณ์หรือตกเป็นโมฆคสมมุติว่าสัญญาซื้อขายไงฮะซื้อขายสัาริมทรัพย์เนะฮะอา,อาจจะไม่ทําเป็นหนังสือใช่ไหมฮะ อาจจะตกลงกันด้วยวาจานะตกลงกันด้วยวาจามีการกําหนดข้อตกลงไว้หลายอย่างนะเช่นเรื่องราคาหรือเรื่องการส่งมอบว่บาจ,จะส่งมอบเมื่อไหร่จำนวนราคาเมื่อไหรนะ่แต่ไปไฮะไม่ได้ทําเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อบนักง,งานเจ้าที่ดังนั้นสัญญานี้ตกเป็นโมฆะทันทีนะคะตกเป็นโมฆะทันทีถ้าต้องการให้สัญญาเนี้ยสมบูรณ์ คุณก็จะต้องทำใปสือและจดทะเบียนนะโดยในหนังสือเนี่ยนะคุณตกลงไว้ไงก็จะบังคับตามนั้นคุณจะบอกว่าเอาข้อนี้ลืมตกลงกันในหนังสือไม่ได้เขียนไว้คุณจะไปยึดโยงเอาเรื่องที่ตกลงด้วยวาจาในครั้งก่อนมาได้ไหมฮะไม่ได้นะคะคือถ้ามันไม่สมบูรณ์ก็คือว่าข้อตกลงที่มีมาก่อนหรืออะไรก็ตามมันจะตกเป็นโมฆคมันใช้บังคับไม่ได้เลยนะยอันนี้ น่าจะพอเข้าใจคําว่าไม่บริบูรณ์กับไม่สมบูรณ์นะฮะนะความหมายต่างกัน,นะฮะนี่มันจะมีนิติกรรมบางประเภทที่กฎหมายกําหนดว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนสือต่างกันนะหลักฐานต้องมีหลักฐานเป็นสือกับทําเป็นสือเนี่ยถ้าทําเป็นหสือเนี่ยอย่างที่อาจารย์อธิบายไว้คร่าวๆก็คือว่าจะเขียนข้อความอะไรลงไปก็ได้จะมีข้อตกลงอะไรก็ได้ แต่หัวใจสําคัญก็คือจะต้องมีลายมือชื่อของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่กฎหมายบอกว่า,าต้องมีหลักฐานเป็นสือเนี่ยคือไม่จําเป็นต้องลงลายมือชื่อของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายลงเพียงฝ่ายผู้ต้องรับผิดเป็นสําคัญก็พอและนะฮะผลของการที่ไม่ได้ทําหลักฐานเป็นสือ มันไม่ได้ทำให้นิติกรรมนั้นตกเป็นโมฆะเพราะหลักฐานเป็นส,สือตรงเนี้มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบนะฮะมันไม่ใช่แบบดังนั้นแม้จะไม่ได้ทำนิติกรรมก็ยังคงสมบูรณ์อยู่มันจะมีผลเพียงแค่ว่าจะฟ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้เท่านั้นเองหมายความว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเบี้ยวไม่ปฏิบัติตามสัญญาคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งจะไปฟ้องร้องให้ศาลบ,บังคับให้ปฏิบัติตามสัญญาได้ไหมถ้าขาดหลักฐานเป็นสือ่อไม่ได้นะไม่ได้นะ แต่ถามว่าถ้ามันมีการปฏิบัติตามสัญญามีการชําระหนี้ให้กันถืว أ, นอนะ <S <S ถว่าเป็นการชําระหนี้โดยชอบไหมยก็ถือว่าเป็นการชําระหนี้โดยชอบเพราะสัญญาเนี่ยมีอยู่และสมบูรณ์ใช่ไหมคะมันก่อให้เกิดหนี้และสิทธิต,ต่างๆนั้นเมื่อมีการชาําระหนี้ก็ถือว่าเป็นหนี้ที่จะอ้างกฎหมายได้เนาะไม่ใช่หนี้ที่ไม่สามารถอ้างกฎหมายได้นะนั้นนิติกรรมมันคงสมบูรณ์ก่อให้เกิดนิติทุะการนะเพียงแต่ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ชําระหนี้ จะไปฟ้องร้องมาคับคดีเขาไม่ได้แค่นั้นเองนะแตกต่างจากแบบนะแบบถ้าไม่ทําตกเป็นโมฆะโมฆะในที่นี้หมายถึงว่าเสียเปล่ามาตั้งแต่ต้นเสมือนไม่ได้ทํานิติกรรมสัญญานั้นขึ้นเลยดังนั้นมันจะไม่ก่อให้เกิดสิทธิหน้าที่ใดๆเลยจะฟ้องร้องมาคับเอาใจกันได้ไหมไม่ได้เพราะมันไม่มีหนี้่อกัารอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งนิติกรรมอะไรบ้างที่จะต้องอทําหลักฐานเป็นสี กฎหมายกหนดว่านิติกรรมอะไรบ้างที่จะต้องมีหลักฐานเป็นสื่อหรือต้องทําหลักฐานเปน็นหสือนะเช่นการกู้ยืมเงินตั้งแต่2,000บาทขึ้นไปถ้ากู้ยืมเงินสองพบาท2000กับ1บาทเนี่ยการกู้ยืมเงินนั้นจะต้องมีหลักฐานเป็นสืองลงลายมือชื่อใครคะเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้ากฎหมายบอกว่าต้องทําเป็นหลักฐานเป็นสือปุ๊บต้องลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดเป็นสาคัญนั้นสัญญากู้ยืมเงินจะต้องลงลายมือชื่อของฝั่งผู้กู้ ช่ฮะส่วนฝั่งผู้กู้จะลงหรือไม่ลงก็ได้นะแต่ถ้าต่ำกว่าสองพันบาทจาเป็นจะต้องมีหลักฐานเป็นสื่อไหมคะไม่จําเป็นต้องมีนะอาจจะให้กู้นะแล้วก็พูดคุยกันด้วยวาจาเนาะนะบอกว่าเออจะคืนได้อีกสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยพอสามเดือนปุ๊บผู้ก,กู้ไม่ยอมคืนนะถามว่าจะฟ้องได้ไหมยืมไปพันอย่างเงี้ยนะไม่ได้มีหลักฐานเป็นสื่อ มีแต่การพูดคุยแล้วว่าอีกสามเดือนจะมาคืนเนี่ยพอสามเดือนปุ๊บไม่มาคืนจะฟ้องร้องได้ไหมอย่างนี้ได้นะคะเพราะว่าสัญญากู้ยืมเงินที่ต่ํากว่าสองพันบาทเนี่ยกฎหมายไม่ได้บังคับว่าจะต้องอมีหลักฐานเป็นสือลงลายมือชื่อผู้กู้ดังนั้นให้ยืมด้วยวาจาก็ได้นะ,ะสามารถที่จะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้นะ,ะแต่ถ้าเกินสองพันปุ๊บแล้วไม่ได้มีหลักฐานเป็นสือ จะไปฟ้องร้องบังค mm ับคดีเอากับผู้กู้ไม่ได้นะหรือสัญญาจะซื้อจะขายนะหรือคำมั่นว่าจะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์พิเศษนะะนี่สัญญาจะซื้อจะขายก่อนอันนี้ก็สัญญาจะซื้อจะขายเป็นสัญญาจะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์นะฮะสัญญาจะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์นะะอย่างเช่นอ่าขอโทษทีนะสัญญาจะซื้อจะขายอสังหาริมทรัพย์นะฮะ ขอแก้ไขน,นิดนึงนะคะสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยใช้เฉพาะกับอสังหาริมทรัพย์นะคือโดยหลักนะคะถ้าทําเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดนะ,ะในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยสัญญาซื้อขายที่ดินเนี่ยนะคะมันมีแบบใช่ไหมคะก็คือต้องทําสื่อและจดทะเบียนนะแต่ถ้าเรายังไม่พร้อมที่ไปจดทะเบียนโอนให้กับผู้ซื้อเราทําไง เราก็ทําเป็นสัญญาจะซื้อจะขายนะสัญญาจะซื้อจะขายก็คือมันมีการตกลงกันว่าจะซื้อขายทรัพย์สินประเภทไหนโดยม,มันมีข้อกําหนดเพิ่มเติมด้วยว่าและจะไปโอนกรรมสิทธิ์ในภายภาคหน้าถ้าเมาื่อใดก็ตามที่มีการพูดคุยตกลงหรือทำเป็นร่างสอนว่าะจะมีการโอนกรรมสิทธิ์ในภายภาคหน้าเช่นอีกสิบวันหรืออีกหนึ่งเดือนหรืออีกหนึ่งปีข้างหน้าปุ๊บแสดงว่าสัญญ,ญาต,ตรงนี้ไม่ใช่สัญ,ญญาซื้อขายเสร็จขาดนี่ เป็นสัญญาจะซื้อจะขายซึ่งสัญญาจะซื้อจะขายตรงเนี้ไม่มีแบบไม่เหมือนกับการซื้อขายเศษเด็ดขาดซึ่งอสังหาริมทรัพย์อันนั้นมีแบบใช่ไหมตามมาตราสี่ห้าหกที่อาจารย์บอกมาก็คือต้องทําเป็นสื่อและจดทะเบียนแต่ถ้าเป็นสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยไม่มีแบบตกลงกันด้วยอาจารย์หรือวิธีการใดก็ได้แต่กฎหมายบังคับว่าจะต้องมีหลักฐานเป็นสื่องลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิด หรือต้องมีการประจำหรือต้องมีการชาระนี่บางส่วนถ้าไม่มีถามว่าสัญญาจะซื้อจะขายตรงนี้ตกเป็นโมฆะไหมไม่ได้ตกเป็นโมฆะนะถ้าไม่ทําหลักฐานเป็นสือ่อสัญญาจะซื้อจะขายตรงนี้ก็ไม่ได้ตกเป็นโมฆะยังคงสมบูรณ์อยู่ก่อให้เกิดสิทธิหน้าที่ระหว่างผู้สัญญาหมายความว่าผู้จะขายก็จะต้องไปจดทะเบียนโอนให้กับผู้จะซื้อใช่ไหมแในะอนาคตามที่กาหนดไว้หรือผู้จะซื้อก็จะต้องชําระเงินให้กับผู้จะขาย ยังก่อให้เกิดนี่อยู่เพียงแต่ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเบี้ยวไม่ยอมปฏิบัติตามสัญญาเช่นผู้จะขายไม่อยากจะขายละไม่อยากจะไปจดทะเบียนโอนตามเวลาที่กําหนดเงี้ยผู้จะซื้อจะไปบังคับได้ไหมก็ต้องดูว่ามีหลักฐานเป็นสื่อลงลายมือชื่อผู้จะขายหรือเปล่าถ้าไม่มีนะเราก็จะต้องดูว่าได้วางประจําหรือวางมัดจำมาหรือเปล่าหรือมีการชําระหนี้บางส่วนหรือเปล่าถ้าไม่มีทั้งสาอย่าง ก็จะฟ้องเรามาคับคดีกันไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเป็นฝั่งผู้จะขายฟ้องผู้จะซื้อล่ะเช่นผู้จะขายพร้อมที่จะไปโอนทะเบียนกรรมสิทธิ์ให้นะแต่ผู้จะซื้อบอกไม่อยากซื้อละไม่ต้องการที่จะชะําระเงินตามสัญญาจะซื้อจะขายเดียวผู้จะขายจะไปฟ้องเนี่ยบอกว่าต้องมีหลักฐานเป็นสื่อถูกไหมแต่กรณีนี้ต้องมีลายมือชื่อใครคะจะฟ้องใครต้องมีลายมือชื่อของคนนั้นใช่ไหมคะ จะต้องอมีลายมูลชื่อของผู้จะซื้อถึงจะฟ้องผู้จะซื้อได้เนาะอันนี้นะ,ะก็คือหลักฐานในการฟ้องร้องคดีนะฮะหรือสัญญาซื้อขายสังหารเรือมทรั์ที่มีมูล,ลค่าเกินกว่า2 0 0 0 0บาทขึ้นไปอย่างเช่นซื้อขายรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ที่มีราคาเกินกว่า2 0งหมบาทขึ้นไปเนี่ยนะฮะ การตกลงทําสัญญาซื้อขายเราจะตกลงด้วยวิธีการใดก็ได้แหละเพราะมันไม่มีแบบใช่ไหมฮะแต่ถ้ามาใดก็ตามที่จะมีการฟ้องร้องหรือบังคับคดีกันปุ๊บเนี่ยจะต้องมีหลักฐานเป็นสือลงลายมือชื่อของฝ่ายผู้ต้องรับผิดเป็นสําคัญนะถ้าจะฟ้องฝั่งผู้ขายนะเพราะไม่ยอมส่งมอบทรัพย์สินที่ซื้อที่ซื้อขายใช่ไหมฮะก็จะต้องมีหลักฐานเป็นสือ่อลงลายมือชื่อของผู้ผู้ขายนะ หรือมีการวางประจําหรือมีการชําระนี้บางส่วนนะแต่ถ้าจะฟ้องผู้จะซื้อของผู้ซื้อนะคะของผู้ซื้อไม่ยอมชําระราคานะ,ะอย่างนี้ก็จะต้องมีหลักฐานเป็นสื่อลงลายมือชื่อของผู้ซื้อนะฮะนี้เป็นต้นนะะนี่น่าจะพอเข้าใจนะค,ะความแตกต่างของกรณีที่กฎหมายกําหนดว่านิติกรรมนี้ต้องทําเป็นสื่อนะ หรือนิติกรรมเนี่ยต้องมีหลักฐานเป็นสือ่อยกตัวอย่างเช่นะครับนิติกรรมที่กฎหมายบังคับ่าต้องทําเป็นสื่อเช่นการซื้อขายสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมต้องทําเป็นสื่อและจดทะเบียนหรือการเช่าซื้อสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์นะเช่นเช่าซื้อรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ต้องทําเป็นสื่อไม่ต้องจดทะเบียนใช่ไหมกรณีนี้ส่วนนิติกรรมที่ต้องมีหลักฐานเป็นสื่อเช่นการกู้ยืมเงินตั้งแต่2,000บาทขึ้นไป หรือสัญญาซื้อขายสังหาริมทรัพย์เกินกว่า2องหมื่นบาทขึ้นไปนี่ถามว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะคะถ้าทําไปสื้อเนี่ยกฎหมายบอกว่านิติกรรมน,นี่ต้องทําไปสือ้อมันเป็นเรื่องแบบของนิติกรรม,มเป็นเรื่องแบบของนิติกรรมนะเมื่อก็้ทิงแล้วนั้นเมื่อไม่ได้ทำตามแบบผลเปนะะ็นไงฮะตกเป็นโมฆะตามหนึ่งห้าสอง นะโดยลักษณะของอทําเป็นสื่อนี่ต้องเป็นยังไงก็คือจะต้องมีในขณะที่ทําสัญญาเลยนะถ้าในขณะที่ทําสัญญาไม่ได้มีหรือไม่ได้ทําตามแบบที่กฎหมายกําหนดนะไม่ได้ทำเป็นสื่อในขณะที่ทําสัญญาผลมันก็จะตกเป็นโมฆะไปเลยใช่ไหมและที่สําคัญก็คือว่าทําเป็นสื่อตรงนี้ต้องมีลายมือชื่อของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายนะ ส่วนหลักฐานเป็นสือมันไม่ใช่แบบของนิติกรรมนะดังนั้นแม้จะไม่มีไม่มีหลักฐานเป็นสือนิติกรรมจะตกเป็นโมฆะไหมฮะไม่มีนะขอพระาขนะอาจารย์ขอจิ้มดำนิดนึงนะ <c oughs> แม้จะไม่ทำนะหลักฐานเป็นสือนิติกรรมนั้นก็ไม่ตกเป็นโมฆะ ยังก่อให้เกิดหนี้ก่อให้เกิดสิทธิ์ตามสัญญายอยู่เพียงแต่ว่าหากไม่มีการชําระหนี้จะไปฟอ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้เท่านั้นเองศาลจะไม่ร,มนะรับฟ้องเลยนะคะเพราะถือว่าขาดหลักฐานในการฟอร้องคดนะีถามว่าหลักฐานเป็นสื่อต้องมีเมื่อไหร่มีเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จําเป็นจะต้องมีในขณะที่ทําสัญญายนะแต่ต้องมีก่อนที่จะไปฟอ้องศาลเท่านั้นเองเพราะหลักฐานเป็นสื่อมันถือว่าเป็นหลักฐานในการฟอร้องคดีะคะ มีเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่ต้องมีก่อนฟ้องคดีไม่จาเป็นต้องมีในขณะที่ทําสัญญาแตกต่างจากทําหปังสือซึ่งเป็นแบบของนิติกรรมนะถ้ามันเป็นแบบของนิติกรรมเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าจะต้องทําในขณะที่ทําสัญญาถ้าไม่ได้มีหรือไม่ได้ทําในขณะที่ทําสัญญาเนี่ยนิติกรรมนั้นมันจะตกเป็นโมฆะเลยตามหนึ่งห้าสองนะและสาระสําคัญของอาการมีหลักฐานเป็นสีก็คือว่า ขอแค่ลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดเป็นสําคัญก็พอไม่จำเป็นจะต้องลงลายมือชื่อของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายถามว่าลายมือชื่อของฝ่ายผู้รับผิดเป็นสําคัญนี่หมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าจะฟ้องใครต้องมีลายมือชื่อของคนนั้นจะฟ้องใครต้องมีลายมือชื่อของคนนั้นนะคะนี่ก็จบเรื่องแบบของนิติกรรมนะนี่คราวหน้าอาจารย์จะขึ้นใน เรื่องที่สามเรื่องความสมบูรณ์ของนิติกรรมในเรื่องข้อที่สามนะก็คือว่าหากผู้ทํานิติกรรมเนี่ยนะไม่มีความสามารถในการทํานิติกรรมก็จะมีผลทําให้นิติกรรมนั้นไม่สมบูรณ์เหมือนกันนะก็จะเป็นเรื่องความสามารถของผู้ทํานิติกรรมนั่นเองนะในจัน์ก็จะจบกันย้ายไแค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ